เดี๋ยวเรือต้องหมกจริงๆอ่ะไม่หมกได้แบบ ไม่ได้อ่ะไม่ดื้ออ่ะมาฮะ ลุยครับ หืมบอก บ่อยั่น พริกมา โรยหิมะลงไป ในแบบของเราดูแคบหมู โดนน้ำแบบนี้ ลุยครับ พริกลงหน่อยนึง เพื่อความมัน ลุยฮะ เขาลวกเส้นกำลังดี หมกเป็นหมกอย่างเงี้ย ลุยฮะ ในวันที่ฝนพรำนะฮะวันพุธแบบนี้ฝนตกปล่อยๆหาเตี๋ยวเรือเผ็ดๆกินดีกว่าร้านนี้คือร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเด็ดเขาพนมรุ้งร้านนี้เขาบอกว่าร้านเผ็ดมากๆเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่รสชาติเผ็ดเลยเคยมากินแล้วตั้งแต่ตอนโอ้โควิดนานแล้วเหมือนกันอร่อยมากไปเลยครับ อย่างที่บอกนะฮะว่าร้านนี้เขาบอกว่าของเขาสูตรเขาพนมรุ้งเน้นเผ็ดใช่ไหมดูพริก โอ้โหถูกใจมากพอเดินมาปุ๊บเขาหยิบพริกมาให้เลย แบบนี้โอ้โหเดี๋ยวเรามาเลยกันครับมา
ปกติครับปกติ
ปกติเขาคือเฮ้ยคือพริกเขาแบบพริกขั่วเนาะแล้วดูเขาใส่ให้ร้านนี้เขาเน้นเผ็ดจริงๆอะมาลุยเลยครับพี่มาและนี่คือเนื้อหมกตับหมกที่เขาหมกมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวหยิบใส่ได้เลย
นี้
คือเวลากินต้องหมกจริงๆนะ และนี่เตี๋ยวเรือนะฮะต้องตีเลือดแบบนี้นะจะได้ข้นๆเนาะโอ้โห สะใจจริงๆ โอ้โหทั้งข้นทั้งเผ็ดเอาเอาเข้าไป อ่าชามนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราบะหมี่ชามหนึ่งเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ แคบหมูอย่างนี้นะฮะดึงกันเลยจะบอกว่ากรอบเบาและอร่อยมากตอนใส่นะอย่างเด็ด มาลุยกันดีกว่าอามาแล้วสามชามของเรามาเรามีอยู่สามชามตามหลักแล้วบะหมี่กึ่งเนี่ยจะอืดช้าสุดใช่ไหมบะหมี่ยังทนได้อยู่แต่เส้นเล็กเนี่ยจะไปก่อนเลยทุกครั้ง เรามาเริ่มที่เส้นเล็กก่อนนะฮะเล็กตกหมกเนื้อหมกตับ ดูความข้นดิ น้ำเขาแบบ ข้นสะใจจริงๆโหชิมน้ำก่อนเลยนะฮะ หอมจังเลยอ่ะอร่อยมากรสชาติไม่เปลี่ยน อร่อยจริงๆนี่ ใส่กากหมูเล็กน้อยลงไปแบบนี้ เวลากินนะฮะคนๆไปแบบนี้เลย ให้มันเข้าเนื้อนะเข้าที่เข้าทางกัน โอ้โหดูเส้นดูความเงา โอ้โห ลุยครับ อืม มันกลมกล่อมลงตัวแล้วนัวมากๆนี่ หมกตับนะฮะหมกเนื้อ เดี๋ยวลืมต้องหมกจริงๆอ่ะไม่หมกได้แบบ ไม่ได้อ่ะไม่ดื้ออ่ะมาฮะ ลุยครับ หืม นุ่มมาก อืม โอ้ไม่ได้บะหมี่เลย บะหมี่ดูความข้น แล้วจะบอกว่าเส้นเขาอะฮะ รู้เลยว่ามีความกรอบอยู่ โอ้โหดู อือหือ ลุยฮะ โอ้ สุดมาก หืม อย่างดี เดี๋ยวจะไม่ชัดให้ดูอีกทีหนึ่ง สำหรับหมกหมกของเรา อือหือนี่ เวลาสั่งหมกต้องให้ได้แบบนี้นะฮะ หมกเป็นหมกอย่างเงี้ย อือหือลุยฮะ อืม อร่อยมาก นี่ พริกสับ มันเครื่องฮาคิแล้วสีดำๆลุยครับ อืม ดูสี โอ้ย ลุยครับ อืม มา ทำเนื้อ บะหมี่กึ่งนะคลุกเลยใส่ทุกอย่างรวมๆไว้ ความข้นแม่เจ้า นี่ ดู ลุยฮะ ไฮไลท์ของร้าน ต้องใส่ ลงไป โหชามเดียวรู้เรื่องอันนี้บอกเลย นี่แล้วก็แคบหมูที่เหลือนะฮะที่ป่นไว้ เทตามไปด้วยเอาไปครบๆสุดซอย โอ้โหดูความเงาความเคลือบความพริกอู้ลุยครับ มีเปื่อยเอ่ย มีหมกเอ่ยมีลูกชิ้นเอ่ยลุยฮะ หืม โอกาสของแคป ลุยครับ หืม โคตรเด็ด อร่อยจริง คุ้มค่าการรอคอยที่มาลุยฮะ หืม ร้านนี้นะครับ เนี่ยลูกสุดเด็ดเขาพนมรุ้งมาตำได้ไม่มีผิดหวังราคาโอเคเลยราคาแบบยี่สิบสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบแบบนี้มาดูได้ครับสุดยอดครับเทียบ อยู่ในซอย ลาดพร้าวร้อยสิบสองนะฮะถ้าจากปากซอยตรงเข้ามาอยู่ขวามือสุดยอดครับ